การปิดออเดอร์ MT ห้า ใน PC การปิดออเดอร์แบบที่ หนึ่ง ปิดทีละออเดอร์ กดที่กากบาทหลังออเดอร์ ออเดอร์ถูกปิดทันที การปิดออเดอร์แบบนี้จะปิดได้ทีละออเดอร์ การปิดออเดอร์แบบที่ สอง ปิดออเดอร์ทั้งหมด คลิกขวาที่ออเดอร์ เลือกคำสั่งจำนวนมาก จะมีการปิดออเดอร์หลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างการปิดออเดอร์ทั้งหมด กดปิดสถานะทั้งหมด ออเดอร์ทั้งหมดถูกปิดทันที การปิดออเดอร์แบบที่ สาม แบ่งปิดออเดอร์ ตัวอย่างออเดอร์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ล็อต ดับเบิลคลิกที่ออเดอร์ จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมา ตอนนี้มีออเดอร์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ล็อต ต้องการแบ่งปิด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ล็อต กดปรับที่ช่อง volume เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ล็อตได้เลย กดปิดออเดอร์ จะเห็นได้ว่าออเดอร์ถูกแบ่งปิดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ ไลน์ Official ได้เลย เปิดประสบการณ์เทรดที่ดีไปกับเรา beston เอฟ เอ็กซ์